จ้าสิพาไปหาหน่อไม้เด้อจ้า ปลาหน่อไม้
บึงกาฬแต่งชุดด้วย
บ้านอยู่นี่เด้อจ้า อืมกลัวหน่อไม้เฮาอยู่นี่ บัวโอ้ยหักไม้ไผ่ไป มึงฝน ฝนลมมามือนะมึงพุ่นนะ กอไผ่ลุก หอดแล้วจ้ะ โอ้ยหัก หักเลยเลย
เอ้า
ดึงดึงเลยก็ได้มั้ง เอ้าแล้วอ่อนๆมันนะ
นี่ไงมันไม่อ่อนดอกมันแก่แล้ว
หน่อไม้จ้ะหน่อไม้นี่เด้อันนี้เด้
ไหน อันนี้มันแก่แล้วเอาปาดก่อน
เนี่ย เนี่ย
หักเอาเลยก็ได้
เอาเออสิหาเอาดอก
เอ้า โอ้ยหมดแดงแล้วดึงไปเลย
หน่อไม้ไรเด้อจ้า
นี่ไงนี่ไง โอ้ย
จิ้มจิ้มจิ้มโอ้ยหมดแดงเอาอันเดียวพอละ
อืม
กลัวนี่มดแดงหลาย
พอไว้ก่อน
ไป ไปตัว
ไป
จ้า ขายาวๆหลุดเนาะ นะคะ
จ้า
ใช่ อือเห็น
คนหาก็งามจ้า
ไม่ไม่เลย
งามค่ะสวย เรียบร้อย
หมดแล้วไป
อืมมดแดง
หมดก็หวงเนาะไม่ได้หมดก็ได้
มันมดแดงแฝงมะม่วงมดแดงแฝงหน่อไม้ โกรธจ้ะ อืม
ซัก
อืม
ตุ้งต้องแบบว่าจิ้มนัวมันหานะมันจังแบบว่า
จิ้มอะไรแล้วมันเป็นอันนั้น
นี่พุ่นนี่นี่นี่
โอ้แต่ก็บ่ปล่อยให้มันขึ้นแล้วเนาะ
กดลงไป กดลงไปอีกแหม้มันอยู่เลิก
มันเป็นอย่างไร คือบ่เอาเสียมมา
ๆอืม
จ้ะ
ลืม
อืม
เอ้าหักไปซะมันก็เลี้ยวกันรุดแล้ว
เราไม่ได้
ไอ้พุ่นเนียง
นี่นี่ วิธีจิ้มที่ถูกต้องนะ
อืม อืม เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้วก็กลับไปพุ่นไปกวาดพุ่น ไปเรื่อย
ไปเลยจ้ากอใหม่จ้า โอ้โห จ้าตุ๊ดปุ๊ดจ้าแหนงมันจ้า
ปุดปุด ปุ่นนอ
โนจ้าโน
โอ้อันนี้เฮ็ดกินบ่ได้
เฮ็ดหยังเฮ็ดปวกตัวหัน
บ่แม่น
แม่น โอ้บ่แม่นเฮ็ดผีเบื่อ เอาไปแกงแลงเนาะ
แม่นกินกับขะยา
อืม
ไม่ได้บอก
นี่อยู่บ่ทางนี้ ว่า
แพนกล้องซ่าๆมันจั่งบ่ตาลายเด้อ
อืม หักเลย
จ้า
มาจ้า
สต็อปก็ได้นะจ๊ะมันมีได้ได้บ่
บ่
โอ้แมงกินแล้ว
บ่ได้จ้า กอใหม่จ้า
หือหมด ขนาดเราบ่ทันได้อั่นชูนเพิ่นเดะนี่เพิ่นคูก่อนนะ
อืม อื้อ
ยุงก็หลายมดก็หลาย
แม่น เออ ๆ ยุงกัดเด้อบ่แม่นมด
ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ คนเนื้อหอมก็แบบนี้นะคะ โอ้โฮ หน่อจ้ะหน่อ
ไปจ้า ไปต่อจ้า
ป๊าดจ้า อันนี้ปลูกไว้กินจ้า
อืมสวนสวน อันหนึ่งเขาเจ้าก็ลัก
ส่วนหนึ่งปลูกให้เขารักจ้า
เราปลูกให้เขากิน
เออ เราไม่ เราไม่ต้องกิน
อันนี้มันอยู่ใกล้เรือนเนาะ เรามาเอาง่าย
ยุงก็หลาย โอ้ ปานกำกึกกึกอยู่ยุง
ดีๆๆๆ
อืม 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 นี่หน่อนี่ ไม่อยากเลย ใหญ่จริง อืม
อืม เนาะ
ใหญ่มาก
พู้นๆๆๆๆ
คุณจ้ะหน่อหนึ่งจ้ะหน่อหนึ่ง
ให้คน ให้คนอั่น
ใส่ โอ้ นั่นนี่
ให้คนอิ่มไปก่อนดู
เอ้า รู้นี่นี่เบิ่งจ้าจ้ะพี่น้อง ป้องตาย
พู้นน่ะ
ป๊าดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สะอ่อนเนาะ
มันถูกฝนเดะเนาะ
อืม สะอ่อนยุงจับเรานี่ติดๆติดๆอยู่
น่ะ
โอ้ยจ้าเบิ่งจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมดแดงกัด
แจ้งกล้องค่ะจ้า คันกล้องสั่นก็ขออภัยน้ำเลยจ้า
มดกัดจ้า
<laughs>
จ้านอหนึ่งจ้าโอ้
ขายแล้วหน่อไม้ก็ร่างออก
อืม
แต่ว่าคันแม่นไปหาก็คือสิบ่ได้กินดอก อันนี้ปลูกไว้ก็เลยได้กิน
ไปหากันลงทีบลงแดนแล้วจ้า เข้าทางนี้ออกทางหนึ่งพู้นแหล้ว เข้าทางบ้านออกบ้านทางหัว โอ้โหสว่า
นี่
จ้า น้อง
ตากล้องอ้อมไปทางบุญเลยจ้า
ไปจ้า เดินจ้า ป๊าดเบิ่งจ้า มาแป๊บเดียว สิเต็มถุงพายแล้ว
ก็ได้จ้าอันนี้จ้า
บ่ได้บ่จ้า
จ้าอีกหน่อหนึ่ง
จ้านอนหนึ่งโอ้ยใสติ่งหนิ่งอยู่ หมดก็หมด สะอ่อนเนาะ
จ้าไปนี่จ้า
อ้าสะอ่อนเนาะ พู้นน่ะหน่อนี่แฮ่งงาม
อ้วนเลยค่ะ
อืม เฮ็ดแกงเป็นตาแซ่บว่ะ
ทุบทุบทุบนะ
อืม
เอื้อเอื้อเอื้อหมด คือเห็นแต่อหย่างก็
มดแดงแฝง
มะแดง เออแฝงพวงมะม่วง
อันนี้มันเฝ้ากอหน่อไม้จ้ามดแดง เก็บเก็บเก็บ
ป้าดผุนได้อีกสองหน่วยอยู่
จ้าป๊าด
บัดนี้มะแดงไฟได้บัดนี้บ่แม่นมะแดงอันนั้นเด้ อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จ้า โอ้
ขาวอวบๆจ้า ใช่บ่ โอ้คนน่ะจ้ะมันน่ะ หมดกัด
อืม อื้อแทงเข้าตาข้อย
จังมาเบิ่งอัน อยู่เฮือนเนาะจ้าว่าน้องแค่ได้หลายได้หน่อยเนาะจ้าเดี๋ยวให้น้องเพิ่นเอาอีกสองสามหน่วย มันค่าหมดแดงเมียจ้า มาเบิ่งกันอยู่เฮือนเนาะจ้า เอากอเดียวเนาะจ้านี่จ้า
ตั้งแต่เจ็บปาก
กลับบ้านเลยเด้อจ้าบัดนี้ หัวหน่อไม้เฮาจังซี่ บ้านเราอยู่นี่จ้าบ้านหนูอยู่นี่เด้อจ้า
ธรรมชาติบ้านเราจ้ะ
<laughs> ไปกับน้อง ผู้เพิ่นแต่งตัว <laughs> ไปหาหน่อไม้
ชุดหาหน่อไม้จ้ะ
แกงกินกับผักขะยาจ้ะ เดี๋ยวมันแค่สิพาไปเบิ่งตอนปอกเนาะจ้า เราก็ฮอดบ้านแล้วเนาะจ้า นี่เราสิมาปอกนี่หน่อไม้ที่เราหามา ฮอดฮอดครึ่งชั่วโมงบ่บ่ฮอดเนาะ ได้พอแกงเนาะจ้าเพราะว่าเราก็ไปเอาดูอยู่จ้า นี่แค่สิพามา ปอกให้เบิ่งเด้อจ้า จ้าเราก็สิมาปอกนะจ๊ะ อืม ปอกไปหาเลย อืมเอามือแกะแม่น้อง มือแกะมือแกะ อืม เตียงผู้เฒ่าเพิ่นคุยกันเด้อจ้า เพิ่นโสกัน อยู่บนบ้านพู้น แค่สิปอกให้เบิ่งจักหน่อยเด้อจ้าพอดีอั่น แบตน้องแคก็สิเบิดเนาะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง อันคลิปนี้ก็ไปหาหน่อไม้เนาะจ้าหาอยู่สวนเนาะจ้า หาอยู่นาไม่ใช่อยู่สวน <laughs> เพิ่นปลูกไว้กิน สวนน้อยนี่ มีอยู่สิบห้ากอเด้อจ้า ถ้าสวนอีกสวนหนึ่งมีอยู่สี่สิบกอ บ่ได้ซื้อจักเทื่อจ้ะหน่อไม้หน่อไม้ไร่หายากเลยเนาะ ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กินถ้าบ่ไปหาเทิงภูผู้เฒ่าเพิ่นว่า ก็บ่รู้คือกันว่าอั่น คันบ่ปลูกมันมันสิมีอยู่ไสอั่น ให้หาเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่เคยไปหาหน่อไม้ไกลแหมจ้ะมีแต่หาอยู่สวนเจ้าของ ยายก็เตรียมปอกแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็ต้มหมูเท่านั้น หม้อบักใหญ่ อ่อนๆเลยจ้า โอ้มีแต่หน่ออ่อนๆ หน่ออ่อนๆเลยจ้า บึงกาฬเอิ้นหน่อไม้ไร่เด้อจ้านี่ หน่อไม้ไร่ มันสิมีขนขนเนาะ แซ่บ เวลาแกงอ่ะ แม่บอกว่าต้มน้ำบ่ต้องเทน้ำถิ้มก็ได้เด้อจ้า เพราะเพิ่นว่าน้ำมันบ่ขม <laughs> กระเด็นกระดอน บ้านเราบ่อึดแต่แนวกินเนาะจ้ะว่าแต่ขยัน ย่างเข้าป่าก็ได้กินโลดหน่อไม้ <laughs> ผักก็ปลูก ปลูกกินเอง ไปเก็บก็ได้กินจ้ะ สะออนมันเนาะ แบตสิเบิดแล้ว แค่ก็สิขออนุญาต จบคลิปไว้ซะก่อนเนาะจ้า นี่ก็เตียนปอกกับน้องให้มันแล้วเนาะจ้า ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า จ้านี่ปอกแล้วแล้วเนาะจ้า ก็เป็นแกงหน่อไม้ที่น้องแคทหามาเนาะจ้า แกงแกงแกง หอมใส่ผักกะแยงเนาะจ้าใส่เห็ดฟางใส่ผักกะแยง มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้องแคทเด้อ